ให้กำลังใจก้อยรัชวินค่ะค่าน้ำตาลหลังจากตรวจเบาหวานขณะตั้งครรภ์ทำเอาลุ้นตัวโกงค่ะสำหรับว่าที่คุณแม่ก้อยรัชวินหวานใจนักร้องหนุ่มที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันค่ะตอนนี้รออย่างเดียวคือจะได้เห็นหน้าบุตรในครรภ์นั่นเองล่าสุดคุณแม่ได้ไปทำการโพสต์รีวิวการกินน้ำตาลครั้งแรกเพื่อที่จะคัดกรองโรคเบาหวานขณะที่ตั้งครรภ์ซึ่งก้อยได้ลงภาพและคลิปวิดีโอเป็นการโชว์ผลตรวจหลังจากกินน้ำตาลครั้งแรกค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็มีการแชร์เรื่องราวเผยประสบการณ์ในครั้งนี้ว่ารีวิวกินน้ำตาลครั้งแรกของแม่เฉียดฉิวมากต่อจากโพสต์ที่แล้วที่บอกทุกคนว่าจะไปตรวจน้ำตาลขั้นแรกคือเพื่อคัดกรองเป็นโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอายุครรภ์ก้อยแปดเดือนแล้วแต่ยังไม่เคยทำ จี ซี ที เลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเองเนี่ยใช้วิธีการตรวจปัสสาวะทุกเดือนที่นัดพบกับคุณหมอค่าน้ำตาลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติตลอดและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะโดยเจ้าตัวบอกว่าคือ ดื่มน้ำตาลกลูโคสห้าสิบกรัมแล้วค่อยเจาะเลือดหลังจากดื่มไปแล้วหนึ่งชั่วโมงตอนแรกที่ศึกษาข้อมูลมีหลายคนบอกว่าทานน้ำตาลแล้วเนี่ยจะแสบคอให้พกมะนาวไปด้วยนะแต่ก้อยเนี่ยไม่ได้พกไปค่ะเป็นยังไงกันก็โชคดีมากที่เขาบีบมะนาวใส่ให้ลูกนึงเลยดื่มเพลินมากเหมือนกับว่าดื่มน้ำมะนาวหวานๆกลายเป็นแม่อร่อยซะอย่างนั้นเลยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะงานนี้ก็คงต้องรอลุ้นผลแล้วค่ะว่าเป็นยังไงแต่ล่าสุดคุณแม่บอกแล้วเลยค่ะว่าเกณฑ์ทุกอย่างนั้นอยู่ในขั้นของปกติทุกอย่างค่ะ